นะ
ครับเดี๋ยวของไม่มา
ของใหม่ทดแทนของเก่าครับของเก่าก็
ไม่บ่ครับ
PROEUROTECH เหมือนกันตองหนึ่งเหมือนกันแต่อู้รุ่นนี้มัน
อย่าลืม
เสากับเสียพังหมดแล้วไม้กับ ไม้กับพังกัน เหลือข้างเดียว
โอ
ใส่มาหลายปีแล้วเนี่ยเนี่ย
้
PROEUROTECH เนี่ย
โอ
เอ้ อเอาดิ
อือ
อื
สองตัวครับ
ม เอา เอาดูดิ
โอ้นี่
โอ้โห
เปิด
เดี๋ยวดึงมาดึงมา
โอ้ยบอกว่ะ
หันนี่หันมา โอ้ แกะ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  เกี่ยวว่ะ เกี่ยวว่ะ อืม
สมบัติมูลค่า ห้าหมื่น
ไหนมีอะไรแบบ เออเอาแกะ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  ออกออกออกจากปกติ อืม
หาบ้างนี่เลย
มีดิ ชิบเอาแกะแกะแกะพัดแกะ เอาออกมา มีอะไรบ้างเนี่ย
มีไหมครับ
อันนี้ สัญญาณไมค์ สาย power เอาไมค์
ป้า
โอ้เอาดิ เอา
กลัวกลัวเสียในดีนะเกี่ยวไหมนะ
เขียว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 
เกี่ยวเกี่ยว
เอาของเก่าเอาของเก่าเข้ากล่องเข้ากล่องเข้ากล่องไว้เอาวางไว้บนกล่องไว้กล่องเก่าอ่ะเออนี่นี่ของเก่าก็ PROEUROTECH เหมือนกันเนี่ย เก็บไว้เป็นที่ระลึก อืมเช็คดูเช็คเอาดูว่ามา เฮ้ย โอ้ มาตรฐานอะไรวะ เจ้า
ชื่อชื่อ
มาเถอะมันไม้หมดล้ำเถอะวะ
ตายไปร้อยเนี่ยตายไปร้อยเนี่ย
เสียงมันบ้านอีสานแลนด์ครับ
ตายไปร้อยเนี่ยตายไปตาม
เอาไทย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 ทานด้วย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 
วัยรุ่น
นี่เสาอ่ะเสาสัญญาณนี่เสาสัญญาณเสาสัญญาณ
กินหาปอง
เสาสัญญาณนี่เอ
คิวโมเดี๋ยว
อแจ๋วเลย
โอ้
แจ๋วมาก
อะไรตายครับ
แจ่ม
คือเบียร์พี่เว้ย
นี่ เอาอันนี้สูบใส่น้ำ กันลื่น เนี่ย ปึ๊บอันนี้ของนี้เอาไว้เก็บ
นี่
สายสัญญาณ นี่ก็สายสัญญาณเหมือนกัน เอาหมุน
นี่เป็นท่านนี่ไม่ไหม
ฮะอ่าเพิ่นแถมท้าใหม่ด้วยนะฐาน สอง เอ ที่ชา แก้วแก้วแก้ว
ที่เจ้าพ่อพญาแลปลูกฝังไว้ ที่แห่งนี้
พบกับนักเตะเงินล้านกับวันฉลองพีเคแสนชัยยิมกับตะวันฉาย ซ้ายดาราครับโอ้โห
เรามาชมดูครับว่าจะเป็นแบบไหน
วันนี้มีงานที่โรบินสันนะครับกำหนดการเริ่มที่สามทุ่มถึงเที่ยงคืนสาดก่อนเปียกครับด้วยเปียกก่อนสาดน้ำไม่มีก็ต้องมีครับจังหวะนี้เราได้ไอซิลครับตัวดาราชิงเด่นมาให้เจเลี้ยงนะครับวันนี้
สุดๆครับวีเจเลี้ยงมากครับใครจะดิวสาวดิวหลังดิวก่อนกลางคืนดิวกลางวันหรือดิวกลางเวียนได้หมดเลยครับผม
กุ๊ก คุณ วันนี้คุณภูมิว่าวันนี้จะสนุกไหมครับ
สนุกมากครับ
วันนี้ใครมาครับ